นอกเหนือจากเรื่องน้ำในพื้นที่3จังหวัดเลยใช่ไหมในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็เหมือนกันค่ะตอนนี้เนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมรับมือแล้วนะคะซึ่งจังหวัดสงขลาค่ะเขามีการสรุปสถานการณ์อุทกภัยระหว่างวันที่13ถึงวันที่21พฤศจิกายนนี้นะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบนี่แหละ6อำเภอ36ตำบล158หมู่บ้าน
ค่ะ
5,454 ครัวเรือนค่ะ ตามที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะให้เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนักและก็คลื่นลมแรงจนถึงวันที่23พฤศจิกายนนี้หลังกรมอุตุนิยมวิทยาเขามีประกาศเกี่ยวกับสภาวะอากาศแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงในช่วงวันดังกล่าวในภาพรวมเนี่ยยังคงไม่น่าเป็นห่วงพื้นที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ก็เกิดจากน้ำฝนที่ท่วมขังแล้วก็ระบายออกไม่ทันนี่แหละค่ะซึ่งจากสถานการณ์อุทกภัยตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะก็ส่งผลให้มีประชาชนได้รับบาดเจ็บจำนวน1รายมีพื้นที่ได้รับผลกระทบได้แก่อำเภอสะเดาอำเภอสิงหนครอำเภอระโนดอำเภอสทิงพระแล้วก็อำเภอกระแสสินแล้วก็รวมถึงอำเภอเมืองสงขลาค่ะรวมจำนวนโรงเรียนใน6อำเภอ36ตำบล158หมู่บ้าน 5,454 ครัวเรือนแล้วก็มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์วาตภัยได้แก่อำเภอกระแสสินแล้วก็อำเภอระโนดเนี่ยรวม5ตำบล11หมู่บ้านประชาชนได้รับความเดือดร้อน216ครัวเรือน616คนนะคะบ้านเรือนเนี่ยก็ได้รับความเสียหายบางส่วนใน16หลังแล้วก็ถนนเนี่ยเส้ซ้ายก็คือได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกันอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลและวันที่21พฤศจิกายนเวลา 15 นาฬิกานะ
เดี๋ยวเขาจะมีสรุปอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งต้องรอติดตามนะคะแต่ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็บอกว่าตอนนี้สงขลาได้ออกประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและ4อำเภอได้แก่อำเภอสะเดาอำเภอสิงหนครอำเภอระโนดอำเภอสทิงพระรวมจำนวน23ตำบล123หมู่บ้านเพื่อจะบูรณาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดอย่างเต็มกำลังส่วนอำเภอกระแสสินแล้วก็อำเภอเมืองสงขลาเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการนะคะขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันค่ะก็ยังมีน้ำท่วมค้างในพื้นที่ลุ่มแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ติดกับเลซาบสงขลาเนื่องจากมีน้ำทะเลหนุนค่ะก็ได้สั่งการให้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ระดับพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะอีกทางเตรียมพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะสั่งเครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุหากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะก็สามารถแจ้งเหตุแล้วก็ขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลขโทรศัพท์074
ใช่ค่ะ ค่ะ
316 380หรือว่าสายด่วนปภ1784โทรได้ตลอด24ชั่วโมงเลยโทรฟรีด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราเห็นเหมือนบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะมีน้องๆหนูๆเลยค่ะพอน้ำท่วมปุ๊บตามนุ้นเลยนะไปแล้วใช่ออกไปเล่นไปเล่นที่อยากจะฝากเตือนถึงผู้ปกครองนะว่าให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ฝากเตือนสักคิดเพราะมันไม่มีใครรู้ไม่มีใครคิดหรอกว่าเหตุการณ์นี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะพี่โอ
ออกไปแลน ค่ะ ใช่ต้องให้อยู่ในสายตาถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้น้องๆออกไปเล่นน้ำนะคะส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำพอฝนทิ้งช่วงก็จะเห็นว่าหลายพื้นที่ก็ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายรับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ มัน นี่ ใช่